กระโดดเร็ววิ่งวิ่งวิ่งอยู่ทำไม ดื่มด่วนอยู่นี่ ดื่ม ดื่มดื่ม ตาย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  โอ้ ไป ถูก เออ ออกมา โอ้โหจะอ่านให้ไม่ทัน เล่นไง 777เอา600ดีกว่าเราเก็บ600ผมจะกลายเป็นมหาเศรษฐีอะ 777เอา600ดีกว่าเนาะ เราไม่ใช่ค่ะจะโอ้ไม่ชอบแบบนี้เลยแบบนี้มันมีสะพาน
You're mine. You're mine.
เอือก เอือก เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายอ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำอะไร เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ตายแล้วอ่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือฆาตกร คือรู้แค่ว่าเสียง เฮ้ย ทำไมเสียงมันดังจัง เอ๊ะ แต่ทำไมรู้สึกแปลกๆ ชัดเจนโบ๊ะเลย <laughs> ช่างมันเถอะ เราก็จะมา มันเต้นยังไง มันเต้นไม่เป็น มันเต้นมันต้องยังไง มันเต้น เอ้า แล้วให้ค้นหาเอง จะรู้ไหมล่ะ พิมพ์อะไรสักอย่างให้มันมั่วๆ ไป ผมไม่เก่งอังกฤษอะฮะผู้ ไม่น่าเกี่ยวละ ค้นหานี่ไม่น่าเกี่ยวละ ไม่ มันเอาตรงไหนอะ เอ้า เดี๋ยว เอา แล้วไอ้ดูคาร์ดเมื่อกี้ อ๋อ นี่ อ๋อ นี่ไง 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 อีโมติคอน โอ้โห ทำไมแพงจังอะ แพงเหลือเกิน ไม่รู้จะทำอะไรดี เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน งั้นเอาไว้ก่อน มันต้องจ่ายแพงเนาะ เพื่อของที่ดีอะ ทำไงได้ โอ้ ฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เราขอซื้อคาร์ดก่อน แต่ว่าอยากได้คาร์ด คาร์ดนูบนูบมันกากเลยอะนะ ไร้ประโยชน์มากเลยจะบอกให้ แค่ 1 นาทีหนีให้รอดอะ เออ อุตส่าห์จุกแล้วนะ ก็จุกได้แค่เนี้ย เออ มันกระโดดไม่ได้เลย มันเลยจุกยากอะ นี่แหละปัญหา คือมันกระโดดไม่ได้ มันเลยจุกยากไปด้วยเลย กระโดดได้ เออ มันพอจุกง่ายหน่อย แบบกระโดดแบบหลบซิกแซกซ้ายขวา ให้เราเดิน ถ้ามีการกระโดดบอกเลยว่าหลบ
Everything cool in the game, no escape. Time to face your fate. There's no, there's no, there's no, There goes your tower. Watch it crumble. Feel the power. Harry Tinkles in the game. No escape. Time to face your fate. There's no, there's no, there's no, no. There goes your tower. Watch it crumble. Feel the power. Harry Tinkles in the game. No escape.
ทุกคน ฮะ มันคิดมากอะ เอาเพลงเจ้า ใช่ มันมีอีโมติคอนแล้ว อ้าวลืมใส่ ครับเงินกระเป๋า โยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุนเฮลิคอปเตอร์ โยโอ้เอะเอะโอเอะเอะโอโยเออ โยกเป็นเฮลิคอปเตอร์ อันนี้คือฆาตกรของเรา อีกแล้วเหรอ แล้วพี่ชายเราอยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีใครออน ขี้เกียจเรียนแล้วทุกคนบาย ผมก็ไม่เห็นพี่ชายสักพักแล้วก็งง เอ้ย พี่ชายอยู่ไหน แต่ก็ยังออนอยู่ ช่าง ช่าง ช่างเหอะ แล้วก็ออนบาย เล่นเดดเรียวต่ออีก ก็ต้องมานั่งเล่นเดดเรียวอะ คลิปเดดเรียวใช่ไหม อัดไปหลายคลิปมาก คลิปมันแบบ มันไม่ได้เรื่อง คลิปมันไม่มีคุณภาพ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ จริงไหม เล่นเดดเรียวมันหลายครั้งมากอะ แต่ละคลิปนะ แบบถอนหายใจเลย คือแต่ละคลิปมันไม่มีคลิปไหนดีเลยอะ